สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกๆท่านส้มฉุนนิยายเสียงมาแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะส้มฉุนจะมานิยายเรื่องแค่ของกินเล่น เป็นงานเขียนของทัศนียาวลี นิยายเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของเหมียวและวสินซึ่งเป็นตัวละครที่ต่อเนื่องมาจากนิยายเสียงเรื่องในไฟแค้น ท่านผู้ฟังสามารถหาอ่านฉบับเต็มได้ที่ทันวลัย .com ส้มฉุนได้แปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะ เชิญติดตามรับฟังค่ะ นิยายเสียงเรื่องแค่ของกินเล่น ตอนที่ 22 วสินครางออกมาอย่างแผ่วเบา พร้อมกับใช้มือควานหาคนร่างเล็กที่เขานอนกอดเอาไว้ก่อนที่จะหลับไป แต่ว่ามันมีแต่ความว่างเปล่า เขาดีดตัวลุกขึ้นนั่งทันที สายตาคมกวาดมองไปรอบๆ แต่ไม่เจอเธอแม้แต่เงา เมียว เธออยู่ในห้องน้ำเหรอ เขาเดินไปเปิดประตูห้องน้ำแต่ไม่เจอคนร่างเล็ก ใจของเขากระตุกวาบทันที เขารีบใส่เสื้อผ้าแล้ววิ่งลงมาจากบ้าน เขาตรงไปที่ครัวเผื่อคนตัวเล็กหิวแล้วลงมาหาอะไรกิน แต่มันว่างเปล่า ไม่เห็นคนร่างเล็กแม้แต่เงา เขารีบเดินตามหาเธอรอบๆ แต่ไม่เจอ หรือเธอหนีเขาไปแล้ว แค่คิดเขาก็ปวดหัวใจขึ้นมาทันที วสินรีบขึ้นไปดูกระเป๋าของเธอ มันไม่มี เหลือเพียงแต่เสื้อผ้าของเธอที่เขาฉีกขาดเมื่อคืน เขามือสั่นขึ้นมาดื้อๆ เหมียว เหมียวกำลังหนีเขาแน่นอน ทั้งที่สัญญากันเอาไว้แล้ว แต่เธอก็จากไป เขารีบบึงรถออกจากที่นั่นทันที ใจของเขามันร้อนรนไปหมด เขาไม่คิดว่าผู้หญิงที่เขาว่าเป็นของกินเล่น จะมีอิทธิพลกับหัวใจของเขามากมายขนาดนี้ ไม่รู้ว่าเขาเผลอใจไปตั้งแต่ตอนไหน สุดท้ายเธอก็พาหัวใจดวงเดียวของเขาไปโดยไม่รู้ตัว เขาตรงไปที่คอนโดของเธอ พร้อมกับยืนมองแม่บ้านที่กำลังทำความสะอาด สมองของเขามันตีกันวุ่นวายไปหมดแล้วตอนนี้ ทำไมเขาถึงร้อนรน ทั้งที่ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน เจ้าของห้องให้มาทำความสะอาดเหรอครับ เขาเอ่ยปากถามอย่างแผ่วเบา พร้อมกับมองหน้าพวกแม่บ้าน เจ้าของห้องเขาขายห้องแล้วค่ะ พวกป้าเลยมาทำความสะอาด สมศรีเอ่ยขึ้นกับเขา มันหมายความว่ายังไงกัน เธอขายห้อง แต่ของทุกอย่างยังอยู่ครบ ไม่ต้องทำความสะอาด ผมจะซื้อเอง เขาเอ่ยขึ้นกับแม่บ้าน เธอขายห้องอย่างเร่งรีบ โดยไม่เอาของออกจากห้องเลยสักชิ้น เธอต้องจงใจหนีเขาแน่นอน และสมควรที่เธอจะหนี เขาทำร้ายจิตใจเธอสารพัด ไม่เคยพูดดี ไม่เคยปกป้องเธอ ดูถูกดูแคลนเธอสารพัด เขาไม่เคยเห็นความสำคัญของเธอเลย แต่เธอหายไป เขากลับร้อนรน ใจมันอยู่ไม่เป็นสุข ถ้าเกิดเขาหาเธอไม่เจอ เขาจะทำอย่างไร ค่ะ งั้นป้าไปก่อนนะคะ สมศรีกล่าว พร้อมกับเดินไปพร้อมกับพวกแม่บ้านอีกสองคนเขาล็อกห้องแล้วลงมาที่รถ จากนั้นก็ขับรถลงมาที่บ้านของเธอเลย มาหาเหมียวหรือวสินแม่แคทเอ่ยกับวสินทันทีที่เห็นหน้าเขา ปกติวสินไม่ค่อยมาที่บ้านของเธอ ส่วนมากจะโทรมาถามหาลูกสาวของเธอมากกว่า ครับวสินเอ่ยกับแม่ของเหมียว พร้อมกับกวาดสายตามองไปรอบๆ ตอนนี้เขาอยากเจอเหมียวเหลือเกิน แม่แคทมองชายตรงหน้าก่อนจะอมยิ้มออกมา เหมียวไม่อยู่ที่นี่แล้วคำตอบของเธอทำเอาชายหนุ่มตรงหน้าทำหน้าเศร้าทันที เธอไม่รู้ว่าลูกสาวของเธอกับชายหนุ่มตรงหน้ามีเรื่องอะไรกัน แต่มันต้องมากกว่าเพื่อนแน่นอน เมื่อคืนลูกสาวของเธอรีบร้อนรนจะไปอังกฤษ ไม่ยอมอธิบายอะไรให้เธอฟังสักอย่าง เธอไปไหนครับ เขาถามเสียงสั่นเครือทำไมถึงรู้สึกเสียใจ เมื่อได้รู้ว่าเธอจากไปแล้ว เมียวไม่ให้บอก หวังว่าวสินคงเข้าใจนะ แม่ไม่รู้ว่าทั้งสองคนมีเรื่องอะไรกัน แต่ให้เวลาเหมียวหน่อยแล้วกัน แม่แคทเอ่ยกับเพื่อนลูกสาววสินมองหน้าของเธอด้วยความผิดหวัง ที่เหมียวหนีไปเพราะเขาเอง แต่เขาไม่เลิกที่จะตามหาเธอแน่นอน บอกผมมาเถอะครับ ผมอยากเจอเธอวสินมองหน้าแม่ของเธอด้วยสายตาอ้อนวอน เข้าใจแม่ด้วยนะวสิน เธอกล่าวกับชายหนุ่มตรงหน้าของเธอ เธอเองก็ไม่อาจจะบอกได้ เนื่องจากเธอได้ให้สัญญากับลูกสาวคนเดียวเอาไว้แล้ว เธอรู้ว่าลูกของเธอบอบช้ำและไม่อาจจะทนอยู่ที่เมืองไทยได้อีกต่อไป ผมขอตัวไปตามหาเธอก่อนนะครับ สวัสดีครับวสินยกมือไหว้พร้อมกับหันหลังแล้วเดินออกไป อย่าพยายามเลย ต่อให้หายังไงก็หาไม่เจอวสินชะงักเท้า พร้อมกับหันมามองหน้าแม่แคท ทุกอย่างคือความจริง ของกินเล่นของเขาได้โบยบินไปแล้วทำไมเขาถึงรู้สึกเสียใจทำไมเขาถึงหน่วงที่หัวใจขนาดนี้ ทุกอย่างเกิดขึ้นในหัวใจ เขามั่นใจว่านั่นมันคือความรักที่เกิดจากความรู้สึกแบบนี้ เพราะเขารักคนที่เขามอบสถานะของกินเล่นให้แน่นอน เขาพาเท้าอันหนักอึ้งเดินออกมาจากบ้านของเธอทำไมเขาถึงรู้สึกเจ็บปวดแบบนี้ เมื่อก่อนเขามั่นใจว่าเขารักเปลว แต่ตอนนี้เขาเริ่มมั่นใจแล้วว่ามันไม่ใช่ความรัก มันอาจจะเป็นความผูกพันมากกว่า นี่ยายตาล แกว่าคุณเหมียวเธออ้วนขึ้นไหมวะวสินชะงักเท้า พร้อมยืนฟังคนรับใช้สองคนพูดกัน จะว่าเสียมารยาทเขาก็ไม่ปฏิเสธ ใช่ใช่ฉันก็ว่าอ้วน อ้วนมากขึ้นกว่าเดิมด้วย ตาลเอ่ยกับปลา พร้อมกับรดน้ำต้นไม้ต่อ เจ้านายของเธออวบอ้วนขึ้นจริงๆ ปลาว่าเหมือนคนท้องมากกว่า ปลาเอ่ยกับตาลเล่นเอาคนแอบฟังใจเต้นไม่เป็นซ้ำเขาไม่เคยป้องกันเลยตลอดระยะเวลา4 เดือนที่เขามีอะไรกับเธอใจเขามันยิ่งร้อนรนหนักมากกว่าเดิมคงไม่หรอกคุณเหมียวยังไม่มีแฟนเลยจะท้องได้ยังไงเออเนาะแต่แปลกคุณเหมียวเธออ้วนอยู่ตรงท้องที่เดียวปลาเลยคิดว่าเธออาจจะท้องปลาเอ่ยพร้อมกับใส่ปุ๋ยต้นไม้ส่วนตาลยืนรดน้ำต้นไม้อยู่อย่างนั้นหรือว่าท้องกับคุณกวิน ตาลเอ่ยเพราะคนที่ไปมาหาสู่กับคุณเหมียวมีแต่กวินที่มาหาบ่อยๆไม่ใช่แน่นอนคุณเหมียวไม่เคยรักคุณกวินปลาเอ่ยกับตาลเจ้านายของเธอไม่มีทางท้องกับกวินแน่นอนถ้าไม่ท้องกับคุณกวินเราจะท้องกับใครท้องกับผู้ชายที่มาหาคุณแคทหรือเปล่าคนที่โทรมาหาคุณเหมียวบ่อยๆประโยคสุดท้ายเหมียวท้องทำเอาหัวใจดวงน้อยของเขาเต้นรัวอย่างบ้าคลั่งถ้าเธอท้องและหอบลูกเขาหนีจริงๆล่ะคำถามมากมายพรั่งพรูเข้ามาในหัวของเขาและความรู้สึกผิดกัดกินหัวใจของเขาทันทีของกินเล่นหนีไปแล้วอาจจะหนีไปพร้อมกับลูกของเขาทำไมหัวใจของเขามันเจ็บจนแทบทนไม่ไหวแต่ปลามั่นใจว่าคุณเหมียวท้อง 100% เลยปลาเอ่ยอย่างมั่นใจเคยท้องเหรอตาลเอ่ยขึ้นพร้อมกับส่ายหัวไปมาในความขี้เผือกของเพื่อนสาวปลาไม่เคยมองพลาดเธอเอ่ยออกมาอย่างมั่นใจเจ้านายของเธอคงจะท้องจริงๆพี่สาวของปลาก็อ้วนตรงท้องแบบนี้ละและสุดท้ายก็ท้องจริงๆแน่ใจเหรอตาลเอ่ยแซวเพื่อนสาวจริงๆสุดท้ายก็ท้องแต่ท้องไม่มีพ่อนะโดนแม่ตีเกือบตายทำงานทำงานนินทาเจ้านายอยู่นั่นแหละเดี๋ยวก็ไม่เสร็จกันพอดีทั้งสองช่วยกันทำงานอย่างขมักเขม้นวศินเดินออกมาจากนั้นก็ขึ้นรถแล้วขับตามหาเธอตามหาทุกที่ที่เขาคิดว่าเธอจะไปพร้อมกับคำถามที่คาใจของเขาถ้าเธอหนีไปพร้อมกับลูกของเขาจริงๆเขาควรจะทำยังไงเขาจะเริ่มต้นตามหาเธอจากตรงไหนทำไมใจของเขามันเจ็บปวดเหลือเกินแค่คิดว่าจะไม่ได้เจอเธอกับลูกขอบตาของเขาก็รื่นด้วยน้ำตาถ้าเธอท้องจริงๆเธอจะลำบากขนาดไหนที่ต้องอุ้มท้องอย่างโดดเดี่ยวจะลำบากแค่ไหนถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆโทรศัพท์ของเขามันแผดร้องเสียงดังเขาหยิบขึ้นมากดรับเป็นเบอร์เปลวที่โทรมาวศินวศินว่างไหมแม่คณะให้ชวนมากินข้าวด้วยกันโทษทีนะสินไม่ว่างสินมีธุระเขาเอ่ยออกไปเขาไม่สนใจอะไรทั้งนั้นแล้วตอนนี้เขาต้องการหาเมียให้เจอไม่เป็นไรทำธุระของนายเถอะแค่นี้นะเขากดวางพร้อมกับถอนหายใจออกมาแรงๆเป็นครั้งแรกที่เขาปฏิเสธคำชวนของเปลวเขาเริ่มมั่นใจแล้วว่าระหว่างเปลวกับเขามันไม่ใช่ความรักมันคือความผูกพันมากกว่าแต่กว่าจะรู้หัวใจตัวเองมันก็สายไปเสียแล้ว จบตอนที่ 22 ค่ะ เรามาต่อตอนที่ 23 กันเลยนะคะ ในนิยายเสียงเรื่องแค่ของกินเล่น ผ่านไปอีกหลายวัน ไม่ว่าเขาจะตามหายังไง ก็ไร้วี่แววของเธออยู่ดี เขารับรู้แล้วว่าเหมียวเคยเจ็บปวดแค่ไหน ที่รักเขาโดยที่เขาไม่สนใจเธอเลย ตอนนี้เขารู้ซึ้งถึงความรู้สึกนั้นแล้ว เพราะเธอจากไปไม่แม้แต่จะลาเขาด้วยซ้ำเขาอยากจะย้อนเวลากลับไป และแก้ไขในสิ่งที่เขาทำผิดพลาด เขาจะพูดตามที่ใจของเขาคิด เขาจะไม่โลเล และเขาจะเหนี่ยวรั้งเธอไว้ด้วยความรักของเขา ตอนนี้เขารู้แล้วว่า เขารักเธอหมดหัวใจ เขาล้มตัวลงนอนบนโซฟา พร้อมกับถอนหายใจออกมาแรงๆ ทุกอย่างมันมืดมนไปหมด ไม่รู้ว่าจะหันหน้าไปทางไหน เขาไม่รู้ว่าเขาจะปรึกษาใคร ลมอะไรหอบแกมาถึงนี่ วันนี้ทำไมถึงกลับบ้านได้แล้ววสิน วสันต์เอ่ยถามลูกชาย เพราะปกติแล้วลูกชายของเขาจะไม่ค่อยมาที่บ้าน จะคลุกอยู่ที่คอนโดซะมากกว่า ไร้คำตอบใดๆออกจากปากวสิน ตอนนี้เขากำลังเครียดและกำลังจะเป็นบ้า เพราะผู้หญิงที่เขาคิดว่าเธอเป็นแค่ของกินเล่นของเขา เธอคนนั้นได้หายออกไปจากชีวิตของเขาแล้ว และอาจจะหอบลูกของเขาหนีไปด้วย มีอะไรก็ปรึกษาพ่อกับแม่ได้นะ วสันต์เอ่ยกับลูกชาย เขาดูจากสีหน้าก็รู้แล้วว่า ลูกชายของเขามีเรื่องไม่สบายใจ และดูเหมือนว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่เสียด้วย พ่อครับ พ่อเคยทำผิดร้ายแรงกับผู้หญิงบ้างไหมครับวสันต์ถอนหายใจออกมาแรงๆทันที เขาเองก็เคยทำเรื่องเลวร้ายมากมายมาเหมือนกัน เขาไม่ใช่คนดีอะไรเลย พ่อเองก็เคยทำผิดอย่างใหญ่หลวง แม่แหวนไม่ใช่แม่แท้ๆของลูกหรอกนะคำพูดของผู้เป็นพ่อทำให้วสินหันไปมองหน้าพ่อของเขาอย่างงงๆ ถ้าแม่แหวนไม่ใช่แม่ของเขา แล้วเขาเป็นลูกของใคร แล้วผมเป็นลูกใคร เขาเอ่ยถามอย่างแผ่วเบา พร้อมกับจ้องหน้าผู้เป็นพ่อ ไร้ซึ่งคำตอบใดๆ จากปากของผู้เป็นพ่อเช่นกัน วสันต์ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากตรงไหน ถ้าพูดไปแล้ว เขากลัวว่าลูกชายจะรับตัวเขาไม่ได้ วสินกินของว่างหน่อยสิลูก แหวนเดินถือจานขนม เดินมาหาวสินถึงแม้ว่าวสินจะไม่ใช่ลูกแท้ๆของเธอ แต่เธอก็รักวสินเหมือนลูก เธอเลี้ยงเขามาตั้งแต่เด็กๆ และรักมากเช่นกัน บอกผมมาเถอะครับ ต่อให้มันเป็นเรื่องร้ายแรงแค่ไหน ผมก็ยอมรับมันได้อยู่ดี วสินเอ่ยออกไป วสันต์ถอนหายใจแรงๆ ก่อนที่จะตัดสินใจพูดมันออกมา พ่อเคยข่มขืนสจีจนท้องและคลอดลูกออกมา วสันต์เอ่ยพร้อมกับมองหน้าลูกชาย มันคงถึงเวลาแล้วที่เขาจะต้องรู้ความจริงสักที สจี อย่าบอกนะครับว่าเป็นแม่ของไอ้ชุมพล วสินรีบเอ่ยถามทันที เรื่องบ้าบออะไรกันนี่ ชุมพลคือน้องของลูกอายุห่างกันแค่2 ปี วสินคงไม่โกรธพ่อใช่ไหม แต่ลูกเกิดมาเพราะความตั้งใจ พ่อยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกได้ลืมตาดูโลกแม้ต้องอ้อนวอนสจีมากแค่ไหนพ่อก็ยอมอย่าโกรธพ่อนะทุกอย่างมันผ่านไปนานมากแล้วอันไหนที่ไม่ดีลูกก็อย่าไปใส่ใจเรื่องของผู้ใหญ่ปล่อยให้มันผ่านไปปล่อยทิ้งไว้กับอดีตเราทำปัจจุบันกับอนาคตให้ดีที่สุดดีกว่านะแหวนเอ่ยกับลูกชายพร้อมกับส่งยิ้มให้เขาแม่ไม่รังเกียจศิลเหรอที่ศิลไม่ใช่ลูกของแม่เขาเอ่ยถามแม่ไม่เคยรังเกียจหนูแม่ช่วยพ่อเลี้ยงหนูมาตั้งแต่แบบเบาะแม่รักหนูเหมือนลูกแท้ๆของแม่แล้วหนูมีอะไรจะเล่าให้พ่อกับแม่ฟังไหมวศินมองหน้าแหวนกับพ่อจากนั้นเรื่องราวทั้งหมดก็ถูกระบายออกมาจนหมดสิ้นคนที่เข้าใจความรู้สึกของวศินในตอนนี้มากที่สุดเห็นที่จะเป็นวสันต์เพราะในวัยเท่าลูกชายของเขาครั้งหนึ่งเขาเองก็เคยทำผิดพลาดมาเช่นกัน1 เดือนผ่านไปที่ประเทศอังกฤษเหมียวนอนอยู่ในห้องช่วงนี้เธอนอนบ่อยแทบจะไม่อยากจะทำอะไรเลยทุกอย่างในชีวิตของเธอเริ่มดีขึ้นแม้จะยังรักและคิดถึงวศินอยู่สุดหัวใจก็ตามแต่เธอยอมให้เขาทำร้ายเธอต่อไปไม่ได้อีกแล้วหลังจากที่เธอจมทะเลน้ำตามาหลายวันตอนนี้เธอเริ่มเข้มแข็งมากขึ้นเธอลืมตาพร้อมกับจับที่ท้องของเธอเธอรู้สึกเหมือนมีอะไรมันดิ้นดุกดิกในท้องของเธอเพราะมัวแต่สนใจเรื่องของวศินจนลืมใส่ใจตัวเองจนไม่รู้ว่าร่างกายของเธอมันเปลี่ยนไปมากมายแค่ไหนแล้วเสียงเปิดประตูเข้ามาเป็นกวินที่เดินเข้ามาพร้อมกับวางพวกขนมบนโต๊ะเธอดีดตัวลงจากเตียงทันทีขอกินหน่อยได้ไหมเมียวเอ่ยพร้อมกับยื่นมือไปหยิบขนมกวินตีมือของเธอเบาๆพร้อมกับยิ้มให้เขามีความสุขที่ได้อยู่กับเธอตอนนี้อาการของเหมียวดีขึ้นมากแล้วเพราะไร้เงาของวศินผู้ที่ทำให้คนที่เขารักปวดใจไปอาบน้ำแปรงฟันก่อนเร็วๆเขาเอ่ยเบาๆทำเอาคนร่างเล็กหน้างอทันทีกินหน่อยก็ไม่ได้ขี้หวงเหมียวบ่นอุบอิบก่อนจะหยิบผ้าเช็ดตัวแล้วเดินเข้าห้องน้ำไปกวินได้แต่มองตามคนร่างเล็กและหัวเราะออกมาเบาๆเขาอยากจะเป็นคนที่รักษาแผลใจให้กับหัวใจของเธอและเข้าไปนั่งในใจของเธอแทนผู้ชายเลวๆคนนั้นเมื่อเธอหนีมาแล้วนั่นก็แสดงว่าเขายังพอมีความหวังเธออาบน้ำเสร็จพร้อมกับแต่งตัวออกมาส่วนกวินเดินมารออยู่ที่ห้องรับแขกเธอแต่งตัวเสร็จพร้อมกับหยิบถุงขนมแล้วเดินออกมาชุดที่เคยใส่ได้มันเหมือนจะใส่ไม่ได้แล้วเหมียวเหมียวท้องใช่ไหม กวินเอ่ยถามทันที เพราะตอนนี้ท้องที่เคยแบนราบของเธอเริ่มนูนออกมาจนสังเกตเห็นแล้ว เมื่อได้ฟังคำพูดของเขา เธอถึงกับหันไปมองหน้ากวิน ประจำเดือนของเธอไม่มาหลายเดือนแล้ว เธอเองก็รู้ตัวดี เริ่มดิ้นแล้วใช่ไหม กวินเอ่ยถาม เหมียวเองก็รู้สึกว่าท้องของเธอเหมือนมีอะไรดุกดิกในท้อง ไม่ใช่ว่าเธอไม่รู้นะ ว่าการมีเพศสัมพันธ์แบบไม่ป้องกัน มันทำให้ท้องได้ แต่ช่วงนั้นเธอมัวแต่เครียดเรื่องของวสินจนลืมนึกถึงตัวเอง สมองของเธอมันมีแต่วสินเต็มไปหมด ไปฝากท้องกันนะ เขาพูดกับเธอพร้อมกับส่งยิ้มให้ ต่อให้เธอท้องลูกของคนอื่น เขาก็รักและพร้อมที่จะดูแลเธอกับลูก รักโดยไม่มีข้อแม้ รักโดยไม่หวังว่าเธอจะตอบรับรักของเขาหรือไม่ เขารักเธอจากหัวใจจริงๆ จบตอนที่ 23 ในนิยายเสียงเรื่องแค่ของกินเล่น อย่าลืมกดติดตามและโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ส้มฉุนขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ